บ่เก็บโดนแล้ว
ติ
ตัดมื้อนี้ล่ะ
แม่นของใหม่ๆนะเห็นบ่ตรง
อ
อัน
ได้นะ
ืม วางซั้นติ
แล้ว แล้วอัน
เฒ่าปานใด
40กว่านี่ละ
เอ้า
เอา
คือสิน้อยแท้
จาก
อายุบ่หลายติ
โควิด อืม
บ่แม่นจื่ออายุผิดน้อ
คือสิแม่นอยู่
เฒ่าไป
คือแม่น50
ต้อง50กว่า
52
เป็นหยังคือตาย
เลาเมื่อย
อ๋อ
ไอเลาไอมาแต่โดนแล้ว เลาบ่ไปหาหมอจักเที่ย
เอ้อปุนสีไว้คือหมดประเพ็ญตั่วนี้
แม่น
ได้ว่านามสกุลแบบยายเพ็ญนั่นเหรอ
อืม พี่น้องกันติบ่
แม่น
แล้วมันยังสมจริงเลย
เลาไอ
อืม
บัดนี้ เลาบ่ไปหาหมอจักเที่ยจั่งซี้นะ
อืม
บัดนี้มื้อนั้นเพิ่นสิเฮ็ดประกัน
อืม
เลาเลยว่าเลาเมื่อยเลาแน่นหน้าอกจั่งซี้นะ
อืม
บัดพอแต่ไปฮอดโรงบาลว่าสิไปตรวจโรคนี่ล่ะ
ช็อกติ
เขาโทรมาหาญาติมาหาลูกกับพ่อเลยว่าสิใส่ท่อใหญ่บ่
เอ้า อืม
บัดนี้ก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นใส่บ่ใส่เนาะ
อืม
บัดมื้อที่สองมา
อืมตาย
หมอปั๊มหัวใจ ใจวายแล้วพะนะว่า
โอ้
แม่สรุปคือเป็น
เลาก็สิเมื่อยนี่ล่ะเนาะ
บัดนี้เขาว่าเลาเป็น วัณโรค
อืม
เพราะว่า ในกลุ่มในบ้านล่ะเพิ่นขายปิ้งไก่อูดอยู่เรือนเลาเนาะอยู่หน้าบ้านเนาะเลาก็นั่งดมกลิ่นอยู่หั้นล่ะเนาะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นขายปิ้งไก่หลายหลายเนาะ
อืม
<chuckles>
รู้ว่าเจ้าของไอเจ้าของอิหยังอยู่จั่งซี้ก็ไปขายจั่งซี้น่ะ
ไปนั่งนำหมู่อืม
เออบัดนี้เทิงน้ำท่วมปอดเทิง
อืมหลายอย่าง
หยังแหน่หลายโรคบักคัก
อืม
บัดมื้อสิเอาออกมาเพิ่นพยายามเข้าไป แม่ใหญ่นั่นว่าสีบ่คือแม่ใหญ่ใจแล้วพะนะบวมบักคัก
อืม อืม
บวม
นั่นน้ำท่วมปอดมันเป็นซั้นล่ะอืม
ปอดก็บ่ยัง น้ำท่วมปอด ปอดก็บ่ยังเนาะ
อืม ได้ตนเนาะ
อืมเดี๋ยวตอนแล้วถึง
น้ำท่วมปอดมันสิบวมจ้ะ
ไปดูหมอที่
ว่าหันก็แม่นแม่นั่นเฒ่าเฒ่าแป๊ดนะแม่เฒ่าเฒ่าแป๊ด
ว่างั้น
เออ
แม่นแม่ไอ้เปียก
คือ
แม่เฒ่า
อัน
อืม
เพิ่นไปดูหมอว่าเลาอั่น
อ๋อถอน
มี มี
โอ้ยมาออกให้จักบาทแล้วก็ปวดอะไร
เอานั่งใกล้แล้วแย่ใกล้แล้วเห็นไหม
หือ
ใกล้สิแล้วแล้วล่ะนั่งเลย เป็นได
โดนวะ
บ่นี่เหลือนิ้วสองนิ้วนี่ เจ้าเอาสำลีแปรงให้หนูแหน่ เอาไปใส่น้ำเออใส่น้ำแล้วแปะไว้
ปวดก็ปวดเนี่ย
เป็นหยังถืออีหยังมาเนี่ยถือ
เป็นอิหยัง
แล้ว
เราต้องเนียนอย่างนี้
เออ
แล้วก็คนเหนียวอ่ะ
แล้วหนีบอันนิ้วโป้
เออ
เมื่อวานมาหยังหนูดึงประตูหนูขี่ออกไปพู้นแล้วเลาย่างมา
เออ เออ เออ
<chuckles> เลยบ่ทันกัน
อะไรบ่ทันกัน
จ้า
หวานมาเขาเมียเหรอ
กำลังเมียปิดประตูเรียบร้อยแล้วเด้อ
เออ มาแต่ขายของหลา
เออ
เออมีผู้มาเปลี่ยนแล้วเลยพะวอมาซั่นเดะ
เออวันนี้ผู้ใดขายของ
อันนี้ลูกชายมาตะโดนแล้วพะนะว่า
บ่ อืม
เออจะปากจะปากพะนะปวดมือปวดมือน่ะ
เออ
<laughs> เอาแปะไว้เลยไหมจ้ะ
สิไปบ่รอดอะ
คนหลายบ่ไหม
หลายเด้อล่ะมื้อนี้
อือมื้อนี้คนมาซื้อของหลายเนาะ
อืม ขายของดีแน่
จ้า มีคนมาซื้อของหลายอยู่ดอก
เป็น ช่วงเจ้ามาซื้อแนวไป
สิเริ่มแล้ว
ให้ลูกให้หลาน
สิไปสิยามกันแล้ว
ใส่กระตอกกระตาไปตัว
เออ สิยามกันแล้ว ซื้อซี้นไปเรือนละ2โล2โลไปก็ได้ดอก <laughs> แต่อยากว่าเนาะ ซื้อซี้นเรือนละ3โล3 โล
แต่ว่าบ่คือซุปีดอก
บ่
คนบ่ให้ยามคือแม่
เออ
บ้านอื่นก็บ่ยาม
หลังบ้านก็ประกาศบ่ให้ คือว่าบ้านหนองแวงนี่บ่ให้นั่นหั้น
เออบ่ประมาทบ่ ประมาทว่างัวมัน
เอาติ
งัวราศีบ่
โอ้เพิ่นบ่ให้
เขาบ่ประกาศแล้วถามแล้วถามผัวแล้วว่าบ่ได้เพิ่นทางอำเภอบ่ได้วางใดแหมว่าซั่น
อืมมันก็สิแล้วแต่บ้านเนาะ
สิมาให้ประกาศมันก็บ่กล้าประกาศแล้วว่าซั่น
เพิ่นย้านเปลียงซื่อๆดอก
เขาเจ้า เขาเจ้าบ่ลงประชามติกันประชุมหมู่บ้าน
แม่น อันนี้
อืม
บัดนี้ผู้ใดยกมือหลายยกมือน้อย
เออ
อืม
ให้ยามบ่ซี้นะ
ก็สินั่นกันเองเนาะ
เออก็นับว่าบ้านหนองแวงเพิ่นเว้า
โอ้ย ติเออ
เลยสู้หมู่แม่ออกจำศีลบ่ได้
เออ
เพราะว่าเพิ่นย้านเบิดเงินเนาะ
เออ
อันนี้ได้ไป
อืม